ฮัลโหลโจแอน
แซม
ขอโทษนะ วันก่อนผมพูดแรงเกินไป
ช่างเถอะค่ะ คุณแค่เป็นห่วงคุณป้า
ยังโกรธอยู่หรือเปล่า
ฉันก็โมโหไม่เข้าเรื่อง ช่างมันเถอะ
เอางี้ไหม กินข้าวเที่ยงด้วยกัน
ไม่ได้ค่ะ ฉันต้องบินไปสิงคโปร์ดูโรงงานเป็นเพื่อนลูกค้า กำลังไปสนามบิน โทษทีนะ ฉันรีบมาก ไว้ค่อยคุยกัน บ๊ายบาย
อ๋อ